การหลาย ๆ โครงการก็ช่วยชาวไทยภูเขาไว้ได้เยอะแล้วนะคะ เอาล่ะได้เวลาไปพักผ่อนหย่อนใจกันบ้างนะคะ วันนี้น้องกุ๊กกิ๊กนะคะ จะพาไปล่องเรือชมบึงที่จังหวัดสกลนครค่ะ จะเป็นที่ไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะบึงน้ำที่กว้างไกลสุดสายตาด้านหลังนี่ก็คือหนองหานนะคะ ซึ่งเป็นบึงน้ำแห่งชีวิตของชาวจังหวัดสกลนครเลย วันนี้กุ๊กกิ๊กจะพาคุณผู้ชมมาล่องเรือตะลุยชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามที่บึงหนองหานกัน แต่กุ๊กกิ๊กไม่ไปคนเดียวแน่นอนค่ะ เพราะวันนี้มีไกด์กิตติมศักดิ์ไปด้วย รู้สึกว่าจะพร้อมรอเราอยู่ด้านนู้นแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองคุณผู้ชมค่ะนี่คือท่านรองสันติชัยยศนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ซึ่งจะให้เกียรติกุ๊กกิ๊กมาเป็นไกด์กิตติมศักดิ์พาล่องเรือวันนี้ท่านรองค่ะพร้อมกันหรือยังคะ
ครับ ครับพร้อมแล้วครับเชิญเลยครับคุณพี่ครับ
ค่ะ
หนองหานเป็นบึงน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับ บึงน้ำแห่งนี้เรียกได้ว่าเป็นบึงน้ำแห่งชีวิตคนสกลนครเลยทีเดียว เพราะอำนวยประโยชน์สารพัดด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเกษตรเลี้ยงสัตว์หรือว่าทำประมง ก็ล้วนแล้วแต่อาศัยความอุดมสมบูรณ์ของน้ำในบึงหนองหานแห่งนี้กันทั้งนั้นแหละครับ รวมทั้งทัศนียภาพที่สวยก็เป็นจุดขายของการล่องเรือชมวิวทิวทัศน์ยามเย็นแบบนี้แหละครับ
โหบรรยากาศตรงนี้และมุมตรงนี้สวยมากๆ เห็นวิวทิวทัศน์กว้างขวางของบึงหนองหานที่นี่มีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ที่นี่นะครับพื้นที่ทั้งหมดนี่77,000 ไร่นะครับซึ่งมีความกว้างเนี่ย เกือบ8 กิโลเมตร
ค่ะ
และยาวถึงเกือบ20 กิโล
ว้าว
ครับเพราะฉะนั้นเป็น พื้นที่ที่กว้างใหญ่มาก
ค่ะ
เป็น แหล่งน้ำจืดที่ใหญ่อันดับ2ของประเทศใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน
เห็นว่าที่นี่นอกจากวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วเขายังมีเรื่องเล่าโบราณด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับเป็นเรื่องเป็นตำนานเกี่ยวกับความรักของผาแดงนางไอ่สุดท้ายก็ผิดหวัง
ค่ะ โอ้แอบเศร้าเป็นยังไงคะท่านรอง
ครับ ครับ ก็คือผาแดงกับนางไอ่ นางไอ่คำเนี่ยเป็นธิดาของเมืองเอกชทีดา
สำหรับตำนานเรื่องผาแดงนางไอ่ที่ท่านรองเล่าให้น้องกุ๊กกิ๊กฟังนั้นเนี่ยสรุปได้ย่อๆว่า นางไอ่ธิดาแห่งเมืองชทีตานั้นมีสิริโฉมงดงามมาก จนเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือท้าวผาแดงและท้าวพังคีซึ่งเป็นโอรสของเจ้าผู้ครองนครบาดาลทั้งสองต่างช่วงชิงที่จะได้เคียงคู่กับนางไอ่ท้าวพังคีพลาดท่าแข่งขันบั้งไฟแพ้แต่ไม่ยอมลดละแปลงกายเป็นกระรอกเผือกมาคอยติดตามนางไอ่ สุดท้ายก็ถูกฆ่าตายพญานาคผู้เป็นพ่อก็เลยโกรธแค้นขึ้นมาจึงถล่มเมืองจนล่มไปกลายไปเป็นหนองน้ำใหญ่ซึ่งก็คือหนองหานแห่งนี้ไงล่ะครับโอ้เป็นไงครับเล่าตื่นเต้นไหมครับ
สังเกตก็คือบริเวณรอบๆเนี่ยจะมีเกาะน้อยเกาะใหญ่ที่นี่มีสักประมาณกี่เกาะแล้วมีเกาะที่แบบสำคัญสำคัญไหมคะ
ครับเกาะเล็กเกาะใหญ่ทั้งหมดนะครับจะมีอยู่20กว่าเกาะนะครับ แต่เกาะใหญ่ๆที่มีจุดเด่น ก็คือมีเกาะดอนสวรรค์ เกาะ ดอนสวนหมากนะครับเกาะดอนสวรรค์นี่ครับก็จะมีวัดอยู่ในเกาะด้วยนะครับ
ค่ะ อากาศที่นี่ดีมากค่ะแล้ววิวทิวทัศน์ที่มองไปนี่โอ้ประทับใจมากๆเห็นบอกว่านอกจากวิวสวยๆอากาศดีๆอย่างนี้แล้วที่นี่เขายังมีการจัดแข่งขันเรือยาวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่ลุ่มน้ำหนองหานแห่งนี้นะครับก็เป็นสถานที่เป็นสนามแข่งขันเรือยาวที่ ที่สุดในประเทศไทยประเภทน้ำนิ่งนะครับ
โอ้โห
เพราะว่า หนองหานนี้เป็น หนองน้ำที่กว้างใหญ่นะครับ กว้างใหญ่มาก
ค่ะ
ครับก็มีประเพณีการแข่งขันเรือชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับก็ เป็นที่แห่งเดียวนะครับที่มีการแข่งเรือประเภทหญิง นะครับ
เป็นมีผู้หญิงแข่งด้วย
ใช่มีผู้หญิงแข่ง
งั้นอย่างยุกี้ก็สามารถมาช่วยเขาจำพายได้เลย
โอ้สบายเลยครับสบายได้เลยครับ
บรรยากาศยามเย็นของหนองหานที่น้องกุ๊กกิ๊กพามาตะลุยล่องเรือกันในวันนี้บอกได้คำเดียวว่าสวยจริงๆสวยจะต้องร้องออกมาเป็นเพลงเลยนะครับ แดดอัดสะดง ค่ำลงที่ฝั่งหนองหานเฮาสองเคยเที่ยวด้วยกันมนหาสายันสวัสดวาบวาม
สายลมเฉยชิวทิวสนเลี้ยวอ่อนสอดเสียงกังวาน เหมือนเสียงใจเฮาสาบานให้น้องหานได้เป็นสักขี
และถ้าอยากจะมาเห็นภาพตะวันร้อนที่หนองหานด้วยตาตัวเองแล้วก็ต้องมาด้วยตนเองครับและขอบอกว่าร้อนแต่ละวันก็สวยจับตาแตกต่างกันออกไปไม่เหมือนกันสักวันหนึ่งเลยล่ะครับเรียกว่าเป็น handmade ครับแต่ handmade โดยธรรมชาตินะครับ
แหมที่นี่สวยมากๆเลยนะคะ การล่องเรือชมวิวหนองหานนี้นะว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่มาสกลนครก็ห้ามพลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ ในอนาคตจะมีการล่องเรือพร้อมกับทานอาหารเย็นบนนี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะกุ๊กกิ๊กก็ต้องขอบคุณท่านรองสันติชัยยศด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ที่ให้เกียรติมาเป็นไกด์กิตติมศักดิ์วันนี้
ครับยินดีเป็นอย่าง
ตอนนี้กลับไปที่ห้องส่งก่อนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะกุ๊กกิ๊กค่ะสกลนครนี่ถือเป็นอีกจังหวัดที่หนีน้ำไปได้